ชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้ ผมจะพามาตกปลาคลองนะครับ นี่ครับจะเป็นคลอง น้อยๆนะครับเนาะ ซึ่งจะเป็นตอนนี้ผมอยู่หัวคลองนะครับ ก็จะตีไปถึงท่าคลองกับประมาณ200 เมตรนะครับผมมีเวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับโอเคครับ มาเบิ่งผลงานว่าเขาจะมีผลงานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ลุยเลยครับผม นี่ครับ ปลาช่อนป๊อกครับผม โอเคครับ ก็ไม้นี้จะเป็นห้วยนะครับผม เป็นห้วยยาวนะครับผมจะไล่ตีตามห้วยไปเรื่อยเนาะ จะมีตัวบ่ ใช่ครับ หาตัวต่อไปครับผม ปลดปลาแป๊บหนึ่งครับโอเคครับตีต่อครับผม เหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็นนี่ครับทวินทูเอ็นนะครับ เป็นตัวมังกา เป็นไม้นี่ก็ ตียากนะครับไม้ข้างทาง อุปสรรคหลาย ปลามันลกนะครับ ไม้มหาชนครับ โอ้ ลงกัดเลยครับเมื่อกี้ ไม่ครับ ลงน้ำกัดเลยเนาะ โอ้ ช่อนปอกครับ กัดโหดๆ <laughs> ช่อนปอกกัดโหดๆครับผม ลงน้ำเอาเลย ไอ้ช่อนปอก ไม่สนว่าเป็นใคร เราฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้น่าจะมีตัวอยู่ อุปสรรคอะไรครับ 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 เห็นช็อตกัดป่ะครับ กัดบ่โดนครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ กัดบ่โดนกัดบ่โดน ต้องซ้ำครับต้องซ้ำ กัดบ่โดน กัดไม่อยู่ไม่โดนครับ วัดแล้วนะครับ อยู่ครับ อยู่ นี่แหละครับ ทวินทูอินครับผม โย่ สองแต้มแล้วครับ ใช่ครับขออนุญาตเก็บปลาแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับตีต่อนะครับ โอ้ กัด ซึ่งมันเป็นหมายอยู่ที่อยู่ข้างทางนะครับหมาย กัดยากมากครับ ตียากครับผมมีแต่ป่ารกเต็มไปหมดเลย นี่ครับดู ข้างสองฝั่งมันจะมีป่าเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งเราจะ ต้อง ใช้ความระมัดระวังในการตีมากครับผม ไม่งั้นมันติด ต้นไม้ติดป่า ผมว่าน่าจะมีตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะลองย้ำดูอีกสัก 3-4 ไม้ครับค่อยย้าย กัดครับกัด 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 อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ปลามันระแวงมากครับ ไม่อยู่ครับ กัดไม่โดนครับ โอ้ย เสียดายครับกัดไม่โดน โอเคครับเอาไหมครับ นี่เลยครับ แอ่งน้ำเล็กๆครับผมข้างทางน้ำนิดเดียวเองครับ นี่ครับ ห้วยสั้นๆน้ำเล็กๆแล้วก็ดูครับผม นี่ครับ ไม่คิดว่าจะมีตัวครับผมตัวไซส์ใหญ่เลยครับ ประมาณ 6-7 ขีดได้ครับนี่ โอ้ดีมีอ้วนตับเลยครับ ผมไม่ได้เปิดกล้องครับผมนึกว่าจะไม่มีตัวครับผมโอเคครับ หาตัวอีกครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับผม นี่ก็ เย็นแล้วนะครับผม ก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วครับ ก็สรุปผลงานวันนี้ครับปลาช่อนข้างทางครับผม ซึ่งเป็นแอ่งน้ำข้างทางที่มีคนตกปลาเยอะมากครับ ก็ มาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้เขาจะได้ ผลงานกี่ตัวครับผม นี่เลยครับผม ผลงานของมือนี้ ซึ่ง ตัวใหญ่นี่ ได้3ตัวครับ2 3กับตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ซึ่งตัวใหญ่นี่ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ คันก็เป็นคันจากจีนครับลอกวิว่า เหยื่อก็ เหยื่อเขาก็มีครับทวิน นี่เลยทวินทูเอ็น นะครับ เหยื่อที่เราใช้ในวันนี้ก็ทวินทูเอ็นครับ ซึ่ง นี่ก็เป็นตอนเย็นนะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ